ขอถวายความ นอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรือง อยู่ในหัวใจของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในขณะนี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงตรัส อานิสงส์ของการฟังธรรม เอาไว้5ประการดังต่อไปนี้ว่า ประการที่1ย่อมจะได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. ธรรมใดที่เคยได้ฟังแล้ว ไม่เข้าใจ เมื่อได้ฟังอีก2ครั้ง3ครั้งหรือฟังบ่อยๆก็จะเข้าใจชัดเจนมากขึ้น และก็จะจำได้โดยแม่นยำ 3. บรรเทาความสงสัยลงเสียได้ 4. จะทำความเห็นผิดให้กลับ เป็นความเห็นถูกต้อง 5. จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส นี้ก็เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรม ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเอาไว้ ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายบุคคลใดก็ตาม ถ้ามีความตั้งใจฟังทำสมาธิในการฟังธรรม บุคคลนั้น ก็ย่อมจะได้รับอานิสงส์ ทั้ง5ประการ ดังที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วในปัจจุบันนี้ อย่างแน่นอน นอกจากนี้ก็ยังได้รับอานิสงส์ติดตามตัวตนไป ในภพชาติหน้าด้วย ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้มาแสดง ในเรื่องของวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาในปีนี้ ตรงกับวันพุธที่2 สิงหาคม พุทธศักราช2566 ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8หลังปีเถาะ ฉะนั้นต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้ แสดงโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้มีความรู้ มีความเข้าใจความเป็นมาความเป็นไปของวันเข้าพรรษานี้ ว่าวันเข้าพรรษานี้ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นตั้งแต่เมื่อไร อาศัยมูลเหตุอะไร บัญญัติขึ้น แก่ใคร วันนี้เราก็จะได้มาทราบความเป็นจริงร่วมกัน และวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญ กับพุทธบริษัทอย่างไรบ้าง ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ก่อนอื่นก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย มาทำความเข้าใจ ในความหมายของคำว่า พรรษาก่อนเป็นเบื้องต้น คำว่าพรรษาในที่ทั่วๆไป แปลว่าปี หมายถึงระยะเวลาที่ครบ รอบ12เดือน หรือเวลาที่โลก เดินรอบดวงอาทิตย์ครั้งหนึ่ง แต่ในที่นี้แปลว่าฤดูฝน คำว่าเข้าพรรษาก็คือเข้าฤดูฝน คือถึงเวลาที่จะต้องหยุดการเดินทางในช่วงฤดูฝน พักอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง โดยไม่ไปแรมคืนที่อื่น เพราะเหตุนี้ จึงมีคำเกิดขึ้น อีกคำหนึ่งคือคำว่าจำพรรษา คำว่าจำพรรษาก็คือ อยู่วัด3 เดือน ในช่วงฤดูฝน หมายความว่า พระสงฆ์จะต้องอยู่ในวัดที่ตนอธิษฐานพรรษา ตลอด3 เดือนในฤดูฝน จะไปแรมคืนที่อื่นไม่ได้ นอกจากมีเหตุจำเป็นเท่านั้น คำว่าวันเข้าพรรษาก็คือ วันที่พระสงฆ์ทำพิธีอธิษฐานพรรษา ซึ่งเป็นวันแรกของการจำพรรษานั่นเอง การที่นิยมว่าเป็นฤดูฝน ที่เรียกว่า <coughs> วัสสานะ ตามภาษาบาลีนั้น มีกำหนด4 เดือน คือตั้งแต่แรม1 ค่ำ เดือน 8ไปจนถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12การจำพรรษาของพระสงฆ์ มีกำหนด3 เดือน การจำพรรษานั้นมี2 ระยะด้วยกัน คือระยะแรก เรียกว่าปุริมพรรษา แปลว่าพรรษาแรก หรือพรรษาต้น คือเริ่มตั้งแต่วันแรม1 ค่ำ เดือน 8เป็นต้นไป ไปจนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11ระยะหลังเรียกว่า ปัจฉิมพรรษา แปลว่าพรรษาหลัง คือเริ่มตั้งแต่วันแรม1 ค่ำ เดือน 9เป็นต้นไป ไปจนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12วันแรม1 ค่ำเดือน 8เป็นวันเข้าปุริมพรรษาคือเป็น วันเข้าพรรษาแรกหรือเข้าพรรษาต้น ส่วนวันแรม1 ค่ำเดือน 9เป็นวันเข้าพรรษาหลัง ที่เรียกว่าปัจฉิมพรรษา ถ้าปีใดมีอธิกมาส คือเพิ่มเดือน 8เข้ามาอีกเดือนหนึ่ง ก็เป็น828ในปีนั้นก็ให้ถือวันแรม1 ค่ำเดือน 8หลัง เป็นวันเข้า ปุริมพรรษา การที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตวันเข้าพรรษาไว้2 วัน คือวันเข้าปุริมพรรษา และวันเข้าปัจฉิมพรรษานั้น ก็เพื่อว่าถ้าพระสงฆ์จะจำพรรษา ในวันเข้าปุริมพรรษาไม่ทัน ด้วยเหตุจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง จะได้เลื่อนไปจำพรรษาในวัน เข้าปัจฉิมพรรษา การจำพรรษาหรือวันเข้าพรรษา ถึงจะมีเป็นสองระยะก็จริง แต่ที่ถือเป็นสำคัญ และปฏิบัติกันโดยทั่วไปนั้น ก็คือวันเข้า ปุริมพรรษา ซึ่งเป็นวันแรม1ค่ำเดือน8และไปครบ3เดือน ในวันขึ้น15ค่ำเดือน11ซึ่งเป็นวันออกพรรษา ยังเหลือเวลาอีก1เดือนท้ายฤดูฝน สำหรับเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปในที่ต่างๆต่อไป ฉะนั้น ในทางปฏิบัติ เมื่อพูดถึงวันเข้าพรรษา ก็หมายถึงวันเข้าปุริมพรรษานั่นเอง มูลเหตุที่พระสงฆ์ต้องจำพรรษานั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ในพระบาลี วัสสูปนายิกาขันธ์ คัมภีร์มหาวรรค พระวินัยปิฎกว่า ประเพณีในมัชฌิมประเทศ สมัยโบราณ คือประเทศอินเดียตอนเหนือ ชนที่เที่ยวไปมาอยู่เสมอ จากเมืองโน้นไปเมืองนี้ จากเมืองนี้ไปเมืองนั้น คือคนที่เป็นพ่อค้า เที่ยวค้าขายก็ดี ผู้ที่ประพฤติตนเป็นนักบวช ไม่มีความกังวลห่วงใย เที่ยวไปเที่ยวมา อยู่เช่นพวก เดียรถีและ ปริพาชกต่างๆก็ดี เมื่อถึงฤดูฝนก็หยุดพักแรม อยู่ณ เมืองใดเมืองหนึ่ง สิ้นฤดูฝนแล้วจึงเดินทางต่อไป เพราะภูมิประเทศสมัยนั้น เมื่อฝนตก ย่อมเป็นโคลนเลนทั่วไป ไม่สะดวกแก่การเดินทางในฤดูฝน แม้ถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งเสด็จไปมาอยู่ในเมืองต่างๆ ทั่วมัชฌิมประเทศ มิได้ประทับอยู่ในเมืองใดเมืองหนึ่งเป็นประจำ เมื่อถึงฤดูฝนพระองค์ก็ หยุดประทับ อยู่ในเมืองใดเมืองหนึ่ง เหมือนเช่นคนอื่นๆ พระสงฆ์ทั้งหลายเมื่อ ยังมีน้อย และดำรงอยู่ในโลกุตระคุณ รู้จักการอันควรและไม่ควร ต่างก็หยุดพักเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ไม่มีเหตุอันใด ที่พระพุทธเจ้าจะต้องทรงบัญญัติ ให้พระสงฆ์อยู่จำพรรษา การก็สงบมาจนกระทั่งมี พระภิกษุมากขึ้น วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณพระเวฬุวัน มหาวิหารเมืองราชคฤห์ มีพระสงฆ์พวกหนึ่งเรียกว่าฉัพพคี คือมี6รูปด้วยกัน ไม่รู้จักการเที่ยวไปมาทุกฤดูกาล ไม่หยุดพักเลย แม้ในฤดูฝนก็ยังเดินทาง เที่ยวเหยียบย่ำข้าวกล้าหญ้าระบัด และสัตว์ต่างๆตายด้วยฝีเท้า คนทั้งหลาย ก็พากันตำหนิติเตียนว่า แม้พวกเดียรถีและปริพาชกเขาก็ยังหยุด ที่สุดจนนก ก็ยังรู้จักทำรังบนยอดไม้เพื่อหลบฝน แต่พระสมณะ ศากยบุตรทำไมจึงยังเที่ยวอยู่ทั้ง3ฤดู เหยียบย่ำข้าวกล้า และต้นไม้ที่เป็นของเป็นอยู่ และทำให้สัตว์ทั้งหลาย ถึงซึ่งความตายเป็นอันมาก ความนี้ก็ทราบถึงพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงอนุญาตให้พระสงฆ์จำพรรษา บัญญัติเป็นธรรมเนียมไว้ว่า เมื่อถึงฤดูฝน ให้ภิกษุจำพรรษา คืออยู่ประจำ ที่ในฤดูฝนในที่แห่งเดียว เป็น ระยะเวลา3 เดือน เรียกว่าเข้าพรรษา ด้วยเหตุนี้แหละท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระสงฆ์จึงต้องจำพรรษา และมีวันเข้าพรรษาสืบมา จนบัดนี้ สถานที่ที่พระสงฆ์จำพรรษานั้น พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้จำพรรษาในที่กลางแจ้ง ในโพรงไม้ และในตุ่ม ซึ่งไม่ใช่เสนาสนะ คือไม่ใช่ที่อยู่อาศัย พระองค์ทรงอนุญาตให้จำพรรษาในกุฏิ ที่มุงที่บัง มีหลังคาและฝารอบขอบชิด อยู่ให้ครบ3 เดือน ถ้าอยู่ไม่ครบ3 เดือน หลีกไปเสียพรรษาขาด และต้องอาบัติ คือมีโทษ แต่เป็นโทษขนาดเบา เรียกว่าอาบัติทุกกฎ ถ้ามีภัยอันตรายเกิดขึ้น จะอยู่ในที่นั้นไม่ได้เช่นน้ำท่วม หรือชาวบ้านถิ่นนั้นอพยพไปอยู่ที่อื่นเป็นต้น พระองค์ก็ได้ทรงอนุญาต ให้ไปในระหว่างพรรษาได้ ไม่เป็นอาบัติแต่ประการใด หรือมีกิจจำเป็นที่จะต้องไปแรมคืนที่อื่น เช่นมีกิจนิมนต์ กิจเกี่ยวกับพระศาสนาตลอดจน พระอุปัชฌาย์อาจารย์ ป่วยอาพาธเป็นต้น พระองค์ทรงอนุญาตให้ไปด้วยสตาหสันนิวัต คือไปแล้วต้องกลับ มาภายใน7 วัน พรรษาไม่ขาด พิธีอธิษฐานเข้าพรรษา เมื่อถึงวันเข้าพรรษาพระสงฆ์ประชุมพร้อมกัน ในโรงพระอุโบสถ ทำวัดสวดมนต์ตามธรรมดา แล้วเปล่งวาจาอธิษฐานพรรษาพร้อมกันว่า อิมัสสมิงอาวาเสอิมังเตมาสัง วัดสังอุเปมิสามหน แปลว่า ข้าพเจ้าจำพรรษาในอาวาสนี้ตลอด3 เดือน ดังนี้ เมื่อออกจากโรงพระอุโบสถ กลับไปถึงที่อยู่คือกุฏิของตน ทำความสะอาดปัดกวาดเรียบร้อย ตั้งน้ำใช้น้ำฉันไว้แล้วกล่าวคำอธิษฐานพรรษาในกุฏิอีกว่า อิมัสสมิงวิหาเรอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ กล่าวเช่นนี้สามหนแปลว่า ข้าพเจ้าจำพรรษาในกุฏินี้ ตลอด3 เดือนดังนี้ เมื่อกล่าวคำอธิษฐานพรรษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีพิธีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือพิธีขอขมาโทษ ซึ่งเป็นพิธีที่เนื่องกับ วันเข้าพรรษา วิธีปฏิบัตินั้นก็คือ พระผู้น้อยนำดอกไม้ธูปเทียน เข้าไปหาพระผู้ใหญ่ กล่าวคำขอขมาโทษ เป็นใจความว่า ขอขมาโทษที่ได้ล่วงเกินทางกายทางวาจาและทางใจเพราะความประมาทเป็นต้น แล้วพระผู้ใหญ่ก็กล่าวตอบเป็นใจความว่า ข้าพเจ้ายกโทษ ให้แม้ท่านก็พึงยกโทษให้ข้าพเจ้า พระผู้น้อยก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าขอยกโทษให้ดังนี้เป็นต้น เป็นอันต่างฝ่าย ต่างให้อภัยซึ่งกันและกัน ในความล่วงเกินที่ได้ทำมาแล้ว นี้ก็เป็นวิธีสมานสามัคคี อย่างดียิ่ง เมื่อถึงวันเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ย่อมมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะถือว่าเป็นโอกาส ที่จะได้บำเพ็ญบุญกุศล เป็นพิเศษ จากที่ได้บำเพ็ญเป็นประจำตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน เริ่มต้น แต่เมื่อใกล้จะถึงวันเข้าพรรษา ต่างก็ช่วยกันซ่อมแซมตกแต่งเสนาสนะ เพื่อให้พระสงฆ์ ได้อยู่อย่างเป็นสุข นำลูกหลานญาติมิตรไปประชุมกันตามวัดต่างๆแล้วก็มีการถวายผ้าอาบน้ำฝน และจตุปัจจัยไทยธรรม แก่ภิกษุสามเณร พอถึงวันเข้าพรรษาบางพวกก็อธิษฐานว่า จะรักษาอุโบสถศีลตลอด3 เดือน บางพวกก็อธิษฐานว่า จะฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวัน มิให้ขาดตลอด3 เดือน บางพวก ก็ปวารณาตน ต่อภิกษุสามเณรเฉพาะองค์ หรือทางวัด ถวายสิ่งที่ขาดเหลือตลอด3 เดือน บางพวกก็ อธิษฐานในใจ เว้นสิ่งที่ควรเว้น บำเพ็ญสิ่งที่ควรบำเพ็ญ เช่น บางพวกดื่มเหล้า บางคนเขาก็เว้นดื่มเหล้าตลอดพรรษา โดยตั้งใจเว้นเองก็มี หรือเข้าไป ปฏิญาณตนต่อหน้าพระก็มี บางคนที่ทำบาปหยาบช้าทารุณต่างๆก็ปฏิญาณตน ไม่ทำในสิ่งนั้น บางคนก็จัดดอกไม้ธูปเทียน และของใช้ประจำอื่นๆเช่น สบู่แปรงยาสีฟัน สีย้อมผ้า ตลอดจนยารักษาโรคเป็นต้น ไปถวายแก่พระ ที่ตนเคารพนับถือ หรือที่เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของตน นี้ก็เป็นกุศลพิธี คือเป็นพิธีบำเพ็ญบุญ ในพระพุทธศาสนา เป็นหน้าที่ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะพึงประพฤติปฏิบัติ ในวันเข้าพรรษานี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ส่วนผ้าอาบน้ำฝนนั้น ก็มีกำหนดตามที่พระพุทธเจ้าทรง อนุญาตไว้ก็คือ ยาว4 ศอก กับ3 กระเบียด กว้างศอกคืบ4 นิ้ว1 กระเบียด กับ2 อนุกระเบียด คิดตามประมาณของช่างไม้ ทำยาวหรือกว้างกว่านี้ใช้ไม่ได้ เป็นโทษแก่ภิกษุ เวลาที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝนนั้น มีพุทธบัญญัติไว้ตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 7 ถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นเวลาก่อนเข้าพรรษา1 เดือน ระยะนี้เป็นเวลาที่ภิกษุ จะแสวงหาผ้าอาบน้ำฝน ผู้ประสงค์จะบำเพ็ญบุญกุศล ให้ถูกต้องตามพุทธานุญาต จึงหาผ้าอาบน้ำฝน ถวายในระยะนี้ แต่ที่ปฏิบัติกันทั่วๆไป ถวายในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 ก่อนวันเข้าพรรษา1 วัน เพราะวันนั้นเป็นวันธรรมสวนะก็คือเป็นวันฟังธรรม และเป็นวันอาสาฬหบูชาด้วย พุทธศาสนิกชนไปประชุมกันที่วัดเป็นปกติอยู่แล้ว จึงถือโอกาสถวายผ้าอาบน้ำฝนในวันนั้น มูลเหตุที่จะ มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนนั้นมีอยู่ว่า เดิมทีเดียว พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ให้พระภิกษุใช้ผ้าเพียง3 ผืน เท่านั้น ก็คือผ้าสังฆาติ ได้แก่ผ้าพาดบ่าในปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเป็น ในสมัยพุทธกาลแล้วผ้าสังฆาติ เอาไว้ใช้ห่มคลุม ข้างนอกจีวรอีกทีหนึ่ง ก็คือห่มซ้อนจีวรอีกทีหนึ่ง ส่วนจีวรนั้นก็ได้แก่ผ้าห่ม สบงได้แก่ผ้านุ่ง ซึ่งรวมเรียกว่า ผ้าไตรจีวร พระองค์ยังไม่ได้ทรงอนุญาต ให้ใช้ผ้าอาบน้ำฝน ครั้นเวลาฝนตก ภิกษุอาบน้ำฝน จึงต้องเปลือยกายอาบ เพราะไม่มีผ้าที่จะนุ่งอาบ วันหนึ่ง นางวิสาขาใช้หญิงคนใช้ ให้ไปวัดขณะที่ฝนตก หญิงคนใช้ ไปถึงวัดแล้วก็ได้เห็นพระภิกษุ เปลือยกายอาบน้ำฝนอยู่ นางก็เลยเข้าใจว่าเป็นพวก เดียรถี จึงกลับมาบอกแก่นางวิสาขา นางวิสาขาจึงได้นำเรื่องนี้ เข้าไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ แล้วก็ขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่ภิกษุ ขอให้ภิกษุรับผ้าอาบน้ำฝน ที่มีคนถวายได้ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงอนุญาต ให้ภิกษุใช้ผ้าอาบน้ำฝน ตั้งแต่นั้นมา และได้เป็นประเพณี ถวายผ้าอาบน้ำฝน มาจนถึงบัดนี้ นี้ก็เป็นเรื่องราวของวันเข้าพรรษา ที่อาตมาได้นำมาแสดงโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุ หรืออุบาสกอุบาสิกาญาติโยม นะ ก็จะได้มีความรู้มีความเข้าใจ ที่ถูกต้องตามความเป็นจริงของวันเข้าพรรษานี้ เมื่อเรามีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง ตามนัยยะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเอาไว้แล้ว นะเราก็สามารถที่จะ ประพฤติปฏิบัติตนได้ถูกต้อง ทั้งในฝ่ายของพระภิกษุเองก็ดีหรือ ฝ่ายของญาติโยมก็ตาม เมื่อทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายของพระภิกษุ ก็ดี และฝ่ายของ ฆราวาสญาติโยมก็ดี ต่างก็มีการประพฤติปฏิบัติ ต่อกันและกัน ได้อย่างถูกต้อง ตามความเป็นจริงตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้แล้ว กองบุญกองกุศลอันยิ่งใหญ่ ก็ย่อมจะหลั่งไหลพรั่งพรูออกมา ทางกายบ้างทางวาจาบ้างและทางใจบ้าง และกองบุญกองกุศลนี่แหละ ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ได้รับความสุขกายสบายใจ ทั้งในภพนี้และในภพต่อๆไปด้วย จนกว่าจะเข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน พ้นจากการตายการเกิด อันเป็นบรมสุขอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้น ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติ การแสดงธรรม เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์โลกนี้ และประโยชน์โลกหน้า ทุกภพชาติไป เมื่อบุญบารมี ของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในอริยสัจสี่ มีทุกข์เป็นต้น เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร